สบายดีทุกคนมื่อนี้มาอยู่ที่แคมป์ของทุกคนเมื่อนี้มาเก็บบรรยากาศนอะนหลังบุญส้งเหงือผ่านไปได้ก็ประมาณสองทิศแล้วเนาะอากจะมาเมื่อนี้เนาะเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งให้ทุกคนได้เบิ่งนะว่าอ่ามีบรรยากาศอะไรช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสนีหนาวๆเข้ามาแล้วนะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวฮาสิพาทุกคนลอลงไปเบิง่งเขตตลาดกลางคืนนะเนาะมิ่นขายมาอย่างต่างๆเนาะมีคนมาน้อยมาหลายเพียงใดแล้วเนาะบูิกาศ เออบรรยากาศเนาะโดยรวมยูเขตนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่จะอยู่ด้านหน้าอกองรลขาธิการแม่น้ำองอตัวนี้จะเป็นต้นโพธิ์ที่แต่ก่อนเป็นสูงๆแล้วเพิ่นตัดเนาะเดี๋ยวตัวกนตัวนี้เนาะกองรลขาคณะกรรมาการแม่น้ำองสากลเนาะจะเป็นตึกตัวนี้ตั้งอยู่จุดนี้เนาะ นี่มาก็บภาพบรรยากาศพยายามคายแรงให้ทุกคนได้เบุกน้ <c oughs> องก็มาตลอดเ,เนาะส่วนหลายคลิปของเราก็อยู่จุดนี้แหละแต่ว่าเมื่อนี้มามันรู้ซึกซีนหนาวๆนะทุกคนอากาศเริ่มหนาวเข้ามาแล้วต,ตอนนี้ผ่าทิ์กำลังสิต,ตกดินเนาะโดอกเราอยู่กลางานั่นกำลังเขียว ข่าวสลา,าดเลยเนาะเดี๋ยวฮาพาทุกคนลงไปเบื้องเกนลงอยอย่อยรถชี่มาเหมือนเดิมทุกคนาาตรงนี้จะเป็นห้านอาหารเนาะเขาจะเปิดเพลงวังว่าจะบูติลิขิตนะ เป็นร้านอาหารก็นี่ชามากินหลายอยู่เลยมีลูกค้ามันมาหลายอยู่บรรยากาศในยามค่ายแรง รุ่มเห็นเขาเจาใส่ใส่เบ็ดใส่มอง่หมยังเดี๋ยวพาลงไปรุ่มเสียรุ่มจนหอดเขียดอ่าหูปันเจ้านวงเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศแบบสดๆไปนำเดียวเลยทุกคนโอ้โหวันนี้เลขออกที่เขาเจาขายเลขขายยังงหลายๆ เรียกหวยเรียกลาวหวยลาวนะคนเริ่มมาหลายเลยรถจกักรรถจ,กจกักรจอดเต็มเลยคันนึงสามนาทีเนาะจะวะรถอยู่ตรงนี้ต่อคันต่อหนึ่งครั้ง อยู่ที่คมป์คองหลังบุญส้วงเหงือเนาะหากำมถาทายคลิปนี้เป็นคลิปแรกโอ้มือมาบุญส้วงเหงือคนหลเนาะจุดทียท่ยาขี่รถที่อยู่นี่ก็จะเป็นบ่อนที่ตั้งความผ่ามกรรมการว่าวันอย่างต่างๆเลยโอ้กระเจ้ามาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่เนื่ถ่ายรูปถ่ายยังเนาะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวลวาวชาวต่างประเทศนะ ้างหน้าเขานี่คือสังเกตเกบิ้งมีนักท่องเที่ยวมาหลายแล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศทางยุโรปเนาะยุโรปก็มีทางฝั่งไทยก็มีทา,ทางจีนก็มีเกาหลีวอามียงต่างๆเนาะหลากหลายประเทศที่เพิ่นเข้ามาเที่ยวในช่วงนี้ก็ถือว่าเห็นหลายแล้วหลังที่เปิดประเทศมาได้ก็ดโ,โ,โดนตบแล้วเนาะถือว่าเศรษฐกิจอ่า ของเราเนาะตงจะเป็นด้านไม่อย่างต่างๆก็เริ่มฝนคลายเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะแต่ก่อนมันจะจะอยู่อยู่ในช่วงที่ขาดแคลนไม่อย่างหลายๆอย่างเลยเนาะทุกคนแต่ว่ามาช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วจะเป็นห้าอาหารบาสถานที่บันเทิงต่างๆก็เริ่มคึกคนืนขึ้นมาไม่อย่างประมาณนี้นะเนาะช่วงนั้นโอ,โอ้เงียบสงดเนาะ เยวลงไปด้านลุ่มของถนนตัวที่เราใช้รถข,ขี่สัญจรอ,อยู่นี่ประมาณ6กโมงเนาะหกโมงครึ่งแล้วว่าเจ็ดโมงแล้เพิ่นจะปิดนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังปล่อยให้รถเข้ามาอยู่ แต่ถ้ามันสีข้าๆแล้วมันจะปิดเนาะเป็นบอลให้คนย่างเล่นไม่อย่างต่างๆเนาะคนก็มาเล่นมาเที่ยวหลายเนาะไว้นุ่มไว้สาวาสาวต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างๆมันสังเกตเห็นคือว่าหลายแล้วตรงนี็มีต้นไม้นะเขียวหามเลย คืออยู่จุดลุ่มเนาะก็ถือว่าสูงใหญ่แล้วต้นไม้สามารถเป็นห่มไม่อย่างต่างๆให้ผู้คนที่มาเยี่ยมมาเยือนอ่าส่วนจเจ้าอนุวงศ์แห่งนี้ก็ถือว่าดีเนาะเป็นบ่อนพักห่มพักเสาแดดเสาเนีองอยงต่างๆนะนอกตัวอย่างคืออ่ามือบนส่งเงือเนาะจุดที่เรากำลังถ่ายทุกคนเพิ่อนๆลงไปได้านล่มเนี่ยโอ้เต็มเลยเจ้ามานั่งเสาห่มเสาแดดเนาะ เพื่ออาหารการกินไม่อยา่างไปนั่งกินอยู่กองต้นไม้เนาะเบื้องนี้มีป่าไม้หลายตเขียว,วงามเลยโอ้ลมพัดจ้อยเนาะหนาวเดือนสิบสองใกล้มาแล้วเดุกคนเนึ <laughs> ่ หยุบโดนก็นมันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะบุญทะหลวงก็ใกล้จะเข้ามาแล้วเดี๋ยวบุญทะหลวงนี่จะได้ไปถ่ายคลิปเนาะไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิงเลยทุกคนเพราะว่ามันจะลายมือกว่าบุญส่งเหงือเนาะเดี๋ยวถ่ายให้บรรดาท่านชมได้เบิงแบบจุดอกจุดใจเลย <c oughs> ตัวนี้จะมีบน่นเด็กน้อยลินเนาะ หมดปั้นเจ้าในวงแล้วเดี๋ยวพาเลยลงไปเพิ่งจุดรุ่มนอยน,นึงเนาะเขตอา,าอาหารทางรุ่มนี่ชีมีบรรยากาศเหนือไดเนาะ เกี่ยวลักเป็นลานเบียร์ยังบทานกูหมดเถื่อนาอยังโบมีนแล้วตั้งเต็มือบนส่งเงาุดงาเขีย้านอาหานี่ยังบได้เปิดหลายานได้ปกติในช่วงก่อนๆน้นจะมีห้างอาหารอจะเปิดเต็มเลยนี้ เข้ามาด้านในประมาณนี้ตัวนี้จะเปิดแล้วเนาะเดี๋ยวพาเกี่ยวไปบึงบริเวณด้านหลังถือว่าฟื้นฟ,นฟนูขึ้นมาได้ประมาณอ่า10% <c oughs> ของจากท่าเทียบแสมเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าหลายห้างยังปิดอยู่นะสามารถเปิดคืนได้ในปัจจุบันก็มีแต่ประมาณา10%เนาะ แต่ก่อนมันโอ้เต็มเลยเข้ามาบริเวณนี้แล้วว่าหลายห้างยังบระธนเปิดเถอะยังปิดอยู่ยังเป่าอยู่ทางหน้าก็จะมีส่วนนี้ก็จะมีเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งจุดนี้ตอนนี้จะเป็นหา้างอาเป็น,เป,นเป็นห้างบุฟเฟ่ต์ เขาเจ้าขยายออกมาแต,แต่ก่อนยังบร้หลายปนนี้<อ>คนยังไม่ทันมาหลายแต่ก่อนหลายดังไดฮานี่เนาะอยู่ในบริเวณหลายคนน่าจะเคยมาเน,ะ <laughs> ah, นาะรีเ็จุดประมานี้ กีบภาพบรรยากาศให้ทุกคนใบ้่งเนาะอัพเดตหลายแห่งยังคงปิดอยู่หากเปิดได้ประมาณ10%เนาะเดี๋ยวพาล้อบ่งเขตตลาดกลางคืนเนาะแถวเขาเจ้าไข่เพื่องกับเขตสีแง่สีหอมเนาะจุดเป็นจุดที่มีผู้คนมาเล่นมาเที่ยวมา เขาปิ้งไล่เลยแหละจุดนีในะเขาสุภาทุกคนไปเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งเนะาะคือยกตัวอย่างคือตัวนี้โอ้อยังปิดอยู่เนาะบรรยากาศยามแรงเนาะอยู่บริเวณแคมป์ของอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่องอีกครั้งเดี๋ยวไปพบกันอยู่จุดตลาดกลางคืนเนาะ <S <S แล้วก็เขตสีแง่สีหอมเลย เขตตลาดกลางคืนแล้วเนาะเขตที่เจ้าขายเครื่องผู้คนก็ยังบบเห็นหลายเพื่อนะยังบบทันี้เทื่อหรือว่าจะน้อยสิมีคนมาหลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณหกโมงก็สิประมาณนี้ทุกคนทุกคนยังบ่ทันไลยเทื่อน

ก็ได้ขายดีมีผู้คนซื้อหลายเัน่จะเป็นขายเครื่องกีฬา มานนี้ทุกคนเดี๋ยวพาไปเพิ่งเขตถนนคนเดินเนาะกับสีแยกสีหอมวอนนี้ รวดอยู่เบิ้งนี่ก็มีรวดมาหลายอยู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ้งเขตอ่าถนนคนเดินอ่าก้บเขตสีเยกสีหอมแบบนี้ เบื่อกนี้แบบนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ขอเจ้าบุให้ขายแล้วน,น่าจะง่ายไปจุดอื่นเนาะอันนี้เป็นใจกลางเนาะเขาหลงเป็นจันเลยแหละทุกคนในจุดนี้เนาะเป็นจุดเล่นมาร์สจุดท่องเที่ยวลักของนครหลงเป็นจันเลยก็สิประมาณนี้อัปเดตเมื่อนี้เนาะต่อจากจุดนี้ไปก็จะไปซอดใส่เขตอ่า สีเงนะี้ยสีหอมเนาะเอ็มเอยสีหอมจุดนั้นเนาะพอปไปด้านในก็จะขายเครื่องพอไปสุดมันในพุนะ่เนาะโรงแรมบ้านพักไม่อยังลนะูลาเนาะอยู่เขตนี้คือว่าใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเนาะลงจากโรงแรมบ้านพัก ไปก็สามารถไปเดินเล่นาตามแคมของมอย่างต่างๆได้เลยเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลบริเวณนี้เนาะบริเวณนี้จะมีบนลินเที่ยวกินหลายามาเจอนี่มันถนนสุพรรณวงศนะ์เนาะเป็นขาลงลงไปทางหน้าหอคำไป,ไปทางนันงนะ้น่็เนาะอันก็จะมาเจ้ทางปัดไตเนาะมาทางสร้างความหัว แว่าเราจะเข้าไปที่นยก์ซหกือจะเป็นื้น จอดเต็มเลยจุดนี้อยู่สองฝ้านี่ก็จะมีเป็นห้านอาหารเนาะนวดบอมีอยงต่างๆเนาะนี่คือตัวนี้ห้านนวดตัวนี้ก็จะเป็นห้าไขายเครื่องวอลเม่ยงต่างๆห้านอาหารหลายจะเป็นห้านอาหารเนาะมีนก็ห้านอาหารนี่เขาทอดสีเงียอ่าสีหอมแล้ว โบรายคือเตกกนแล้วเนาะตามมาเบื้องจุดนี้ขาเจ้าจะบอกให้ขายเครื่องคือเตกกนแล้วจะเป็นเจ้าจของ้านเขาเจ้าโอโอสงวนทางมาตามเาบืองเนาะสงหวนวหน้า้านขาเจ้านะหน้าบนที่้านขาเจ้าเนาะจะประมาณยังขายได้ไม่ไช่ฝ่าเบื้องขวัวมือเอาเนาะ รถติดเข้ามาด้านในเงี้ยยังยืมถ่ายยู สังเกตเห็นนักเรียนนักศึกษามาเล่นมาเที่ยวหลายอยู่เนาะอ้อนี่ขาจะจอดเอาเครื่องลงขายอยาเข้าไปได้บนาะรถติดกบโอ้จุดนี้จะมีขายแบบนี้ใสล่ลโซลงซาเล้ง เดี๋ยวเราพาเลาะลงไปหอดอ่าววัฒนธารมแห่งสาตวเนาะแล้วเราจะไปปิดจิบอยู่จุดนั้นคนยังบ่หลายสีแรงๆเนาะนึงน่าจะหลากว่านี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอวัฒนารามแห่งนี้แล้วนะเดี๋ยวเราไปปิดคก็บอยู่ด้านหน้าของหอแห่งนี้นะอ,อันนี้เราแรมาอดปริบัตด้านหน้านะเขาพูว่ามืดว่ทุกคนมืดเนาะด้านหลังเราก็จะเป็นหอวัฒพนารามแห่งนี้แล้วนะเอาสำหรับทุกอย่ก็จะ